ตอนนี้รถแข่งเหลือสองคันสุดท้ายนะครับที่เข้ามาสมัครเพิ่มใหม่
เออมีคนถ่ายแล้วป่ะ
สองคันนะครับ
ถ่ายตัวที่ไรให้จอนน่ะ
หมดจากสองคันนี้นะครับ
ถ่าย
ตั้งถ่ายหัวงี้
ถ้าใครคิดว่า
ให้จะพอให้มาถ่าย
จะแก้เกมแก้มือใหม่นะครับผม
เมาถ่ายให้มา
ลงเพิ่มได้นะครับสองร้อยบาทนะครับ
ห้า สี่ สาม สองหนึ่งไปครับ คาดเข็มขัดให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนจะออกรถนะครับ
นอนดี ไอ้ลงเหรอลงเหรอ
เอาเลยครับ
ห้าวอย่าห้าว
นะครับ ต้องลงหลุมซ้ายนะครับ
หลุมใดหลุมหนึ่งก็ได้นะครับ
ดีเอฟครับลงหลุมเดียวดีเอฟนะครับต้องลงสองหลุมครับ เออไม่ใช่ดีเอฟบวกสามสิบครับ
น่าจะเข้าน่าจะเข้ากันบินบินล็อกเดียว
อ๋อ
โอ้ยบ้า
เอออย่านะอย่านะ ทีมงานท่านผู้ชมข้างสนามนะครับ ห้ามแต่ต้องรถแข่งนะครับ
ไอเดบ้า
ต้องมีเท่านั้นนะ
ไอจอนเร็ว ไอเหี้ยมายอมบินไปล็อก
เออถือว่าฟรี
มาได้ใส่ฟรีรอบ
ไอ้บ้า
ล็อกใส่
ต่อรถอ่ะอาโมซาโ
ต่อคือครับผม
โอ
อ้
ย
ตามสบายครับเวลายังมีครับผม
นะรถอย่าเพิ่งขยับนะครับให้คาดเบลให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
บอกเลยว่าไอจอนลืมบินฟีล็อกนะครับ
ฟรีล็อกหน้าบาใส่
ไอจอนล่ะ
ไอ้ยอมวางยาคนเดียวกันได้ว่าอย่างนี้นะว่ามันหมักขึ้นสะเตื้อ
ถอยยาวเอาใหม่นะครับ โอ้ภาพสวยครับไปตามได้ถ่ายรูปไว้พ่อครับ พอรูปสวยๆหน่อยครับผมสามเสือออฟโรดเรามีแล้ว
กรรมการกรรมการดูนักแข่งด้วยนะครับดูความปลอดภัยนักแข่งด้วยนะครับ
มีแล้วครับ ดับเครื่องนะครับดับเครื่องเราออกมาเลย
ดูความปลอดภัยนักแข่งด้วยนะครับ
บอกเบาๆเอารอบสองก็ได้เดี๋ยว
โอเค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 
บอกเบา
กรรมการครับช่วยดูความปลอดภัยนักแข่งด้วยนะครับ
ช่วยกันช่วยกันหน่อย
อันนี้ไม่ใช่คว่ำนะครับนอน
เอายืนหน่อยครับยืนหน่อยยืนหน่อยยืนลงมา ชูนิ้วกัน
ภาพสวยจริงๆครับ
สวยเลยครับ